ส่วนที่จังหวัดพัทลุงครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่วัดถ้ำสุมโนตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางอภิญญาสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงซึ่งก็ได้บูรณาการร่วมกันกับวัดถ้ำสุมโนได้มีการจัดโครงการดังกล่าวขึ้นนะครับจำนวนสองรุ่นรุ่นละสองร้อยคนโดยรุ่นที่หนึ่งครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาเยาวชนนะครับเข้าร่วมรุ่นที่สองจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมครับก็จะประกอบไปด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐและก็ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมครับ
โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการสนับสนุนส่งเสริมให้วัดศาสนสถานสถานศึกษาและก็เครือข่ายต่างๆนำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาไปช่วยพัฒนาสมณะทางจิตให้กับเด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเพื่อให้จิตใจสงบมั่นคงมีสติและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ